ถ้าพูดถึงสาวสวยเซ็กซี่หุ่นดีต้องคนนี้ครับแซ่บอีหลีพี่เชื่อโอ้โหดูดิครับดูนมไป <laughs> นั่นแหละ เอาไปเลย10 ดาว โอเคครับผมน้องๆหนูๆทุกคนก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 ครั้งก่อนๆเปิดตัวมาแบบแอคท่าเป็นนายบงนายแบบพระเอกเกาหลีแต่วันเนี้ยแต่งตัวมาซะดูดีเรียบหรูดูแพงแบบเกาหลีจริงๆแล้วนะเป็นไงพวกเองว่าพี่หล่อเปล่า <coughs> จริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจจะแต่งตัวหล่อดูดีไม่ได้อยากจะมีแบบสร้อยทองแหวนทองนาฬิกาเพชรแบบฉีดน้ำหอมไม่ได้อยากเลยนะวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่พี่แบบนั่งทำใจอยู่นานพี่ไม่ได้อยากทำเลยไม่ได้มีส่วนในส่วนประสาทสักเล็กน้อยของพี่เลยที่พี่อยากจะทำเป็นคอนเทนต์ที่แบบ น้องๆเขาก็ขอกันมาเยอะได้โพสต์ไปแล้วนะแล้วน้องๆก็ได้แบบได้แชร์โพสต์แชร์อะไรของพี่ไปแล้วพี่ก็ต้องแบบจำใจพี่ก็ต้องจำใจเหนื่อยใจมานั่งทำให้พวกเองแต่ว่าพี่ก็เข้าใจแหละว่าน้องๆทุกคนก็อาจจะอยากดูอะไรหลายๆอย่างที่มันแปลกใหม่ใช่ไหมล่ะพี่ก็ ถ้าน้องๆอยากพี่ก็จะฝืนใจตัวเองมันฝืนใจนะเว้ยมันฝืนตรงนี้พี่ก็จะฝืนทำให้ทุกคนเพื่อน้องๆทุกคนเลยโอเคครับเปล่าคอนเทนต์วันนี้นะครับ <coughs> คอนเทนต์วันนี้ก็คือ <coughs> เปิดวาร์ปสาว Free Fire ใน TikTok อะไรแบบเนี้ยโอ้ยพวกเองก็หาเรื่องหาราวให้พี่ทำเนาะถ้าเป็นส่องหนุ่มๆอย่างเงี้ยก็โอเคนะให้มาดูส่องดูสาวพวกเองก็เกินไปแบบมันไม่ใช่แนวทางของพี่โอ้โหพี่ชอบแบบเก็บสบู่พวกเองก็แต่ว่าแบบไหนๆพวกเองขอมาไงเข้าใจปะพี่ก็จะฝืนใจตัวเองเนี่ยทำให้โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าถ้าไม่อยากจะรีรอรีให้มันช้าไปแล้วนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ BIKII X2 รวมถึง BIKII XT ด้วยไปกดติดตามเลยนะอยู่ข้างล่างช่องพี่เร็วๆนี้เดี๋ยวคลิปจะออก on air แล้วนะเว้ยใครไม่กดเนี่ยถือว่าลบหลู่ท่านเทพเจ้า BIKII นะโอเคไปดูในเนื้อหาในคลิปกันเลย let's go
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอ1นาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัล1อันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย 3,000 เฮ้ย 3,000 ช่องเดียวก็พอ ว้าโย 1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้ 1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ 1,500 เชลตรงนี้ครับ 3,600 กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับผมเฮ้ยใช่เหรอมันไม่ใช่แนวของพี่เลยแบบมาแบบหล่อๆเลยวันนี้ไม่ใช่มันต้องโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าช่องพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว อะไรแบบนี้ก็นี่นะฮะโพสต์ที่พี่ได้ทำการโพสต์ลงหน้าเฟซไปก็คือว่าเห็นน้องๆขอกันมาเยอะพี่ก็หนักใจแต่พี่จะฝืนใจทำให้ก็ได้นะแปะลิงก์ TikTok สาวๆที่เล่น Free Fire มาคนละ1ลิงก์เราจะมาดูกันว่าวงการ Free Fire มันเด็ดขนาดไหนเริ่มห้าม10ไลค์ขึ้นไปเปิดออกคลิปนะครับผมแจ้งไว้แล้วนะครับปลอบล็อกเฟซเมียแล้วทำได้เมียไม่รู้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะทำให้พี่หนักใจได้มากมายขนาดไหน <coughs> เดี๋ยวพี่จะให้โบนัสนะครับก็คือใครที่โพสต์ก่อนคือเป็นโพสต์แรกที่พี่เลื่อนลงมาเจอเอางี้ดีกว่าพี่ให้3โพสต์เลย3โพสต์แรกพี่เปิดทุกโพสต์ไม่ต้องถึง10ไลค์ก็ได้มาเริ่มเฮ้ยคนนี้ใครวะกดไลค์35เลยนะจ้าเฮ้ยบล็อกเท่ากับตายอะไรวะบล็อกแล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวก็บล็อกอีกทีสมั้ง
お前はもう死んでいる。何？
ไปทุกคน3คลิปแรกเริ่มอันนี้คลิปที่1นะครับกดไลค์ถึงไหมไม่ถึงนะครับถือว่าเป็นโบนัสนะน่ารักครับคนนี้อยากออกช่องครับถ้าได้ออกกรีดลั่นบ้านถ่ายคลิปกรีดมาให้พี่ด้วยนะครับท่านกิจกอสนะครับน้อง อันนี้เหมือนจะตัดมาเป็นตัวละครนะครับดูทรงแล้วแอบชอบเขาละสิแล้วเอาตัวละครเขามาตัดไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันทุกคน let's go 13 วิเฮ้ย13 วินี้ถ้าเต้นเดียวก็หมดแล้วนะโอ้โหแอบชอบเขาละไปกูดูทรงละ ว้าว คลิปแรกก็เอากูเลยนะพวกมึงน่ะ สมังบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบหนักใจไงเฮ้ยเกินไปเป้าน้อง น้องอะไรท่านกิจก๊อต <coughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว้าวกระดอล้าวไปเลยน้อง ไปคลิปต่อไป35กดไลค์นิดนึงละกันน้องพัทธพรหรือเปล่าวะมันอ่านไงว่าพัทธพรสมเพชรนะครับ35กดไลค์เลยนะน้องๆมาดูพร้อมกันทุกคนมาคลิปนี้35กดไลค์จากน้องซีนอน ชอบละสิพวกเองอ่ะโห เอานี่ใครสนใจก็ไปกดติดตามน้องเขานะครับทุกคนนะโอเคนะครับ2อันแรกก็ <coughs> ทำตัวไม่ค่อยถูกเก็บทรงไม่ค่อยอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอ้ยพวกเองนะก็แบบไม่มีสาระกันเลยนะเด็ก Free Fire เฮ้ยคนกดไลค์63คนเลือกเอาครับอยากออกช่องครับ FC น้องธนัทบุตรเทพ .z เป็นจุด14รู้จากที่สูงที่ต่ำซะบ้าง มาหาใช่ไหมคลิปเนี้ย อันนี้มันคือมันหลายคนเหรอวะทุกคนหรือมันคนเดียววะเนี่ย เบาๆอันนี้ถือว่าเบาๆเด็กๆอันนี้ธรรมดา63กดไลค์เด็กๆมากไปดูคลิปต่อไปครับ แฟนโบเคน555รักพี่บิ๊กครับ แล้วมึงไปเอาแฟนโบเคนมาทำไมล่ะเนี่ยน้องไอ้น้องเอิญเหรอ แซวไม่ได้แซวไม่ได้แฟนโบเคนเดี๋ยวมันจะ hurt เดี๋ยวมันหายไปจากวงการ Free Fire นะน้อง เดี๋ยวราชาโบเคนจะหายไปจากวงการพวกเองนี่ทำเป็นเล่นนะแล้วก็ทุบหน้าสมั่งโอเคไปดูคลิปต่อไปดูของผมหน่อยครับ24กดไลค์นะได้มา อันนี้แต่งตัวอยู่เหรอแต่งตัวอยู่ อะไรเนี่ย จินตลาภูลาภ
何？
แต่งตัวเหมือนแต่งตัวเหมือน ดี ถือว่าเป็นการ cover แต่งตัวเหมือนแต่งตัวได้เหมือนโอเคกดว้าวกระดอล้าวให้ ไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่า let's go วิดีโอต่อไปเป็นไกลวิทย์นะครับผมคลิปใครไม่รู้แต่ผม รักเบบี้ฟองเบบี้ฟองโอ้โห เดี๋ยวตอนตัดนี่มันกระตุกปะเนี่ย เองก็ตัดง่ายนะน้อง เกินไปเปล่า มึงจะเอาเสียงแบบนี้มาไม่ได้น้องช่องกูจะบินโอ้เกินไปไอเนี่ยโอ้โห โอ้โหกดว้าวกระดอนแล้วละกัน เสียงที่คุ้นเคย ไปคลิปต่อไป let's go ทุกคนไปหาต่อก่อนต่อไปจากน้องเยมมี่นะครับผมอ๋อน่าจะเป็น TikTok ตัวเองนะกดไลค์43กดไลค์จัดไป
Wow.
นายโอโรบินสันคนต่อไปครับตำนานอะไรวะเฮ้ยเกินไปเป้าน้อง ต่อไปจากน้องบอลแลกนะครับผมอันนี้ตึงสุดละ42กดไลค์มาดูกันหน่อยไป let's go โอ้ one two three โอ้ อันนี้เล่นเองด้วยปะเนี่ยโอ้โหยิงหัวตึงขนาดนั้นเลยเหรอ แฟนมันหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอาแฟนตัวเองมาแบบมาโชว์หรือเปล่าไอ้บอลแลกอ่ะเกินไปป่ะน้องต่อไปน้องกฤตพักกิติพักโอ้ยอ่านยากต้องคนนี้ครับไปดูกัน let's go ชุดแหลงแดงซะด้วยเฮ้ยเฮ้ยคนดังอ่ะ คนดังคนดังคนดังของ K2J เจอเยอะไม่ได้เดี๋ยวน้องโก้จะเขียวหน้าเขียวไม่ใช่เปลี่ยนจากหน้าแดงเป็นหน้าเขียว <laughs> คนต่อไปทุกคนยังคงจำได้อ่ะคุ้นๆนะเหมือนมารอบก่อนนะคนนี้นะ40กดไลค์จัดไป พี่ก็เต้นเป็น เกินไปเปล่า พวกเองเนี่ยชอบดูอะไรกันแบบนี้นะพี่ก็ไม่เข้าใจเลยพี่ไม่เห็นชอบเลยต่อไปน้องนนท์สินสุพันธ์นะครับผมอยากออกช่องท่าน BIKII จัดไปเลยน้องจอใหญ่จอเต็ม
รู้จักที่สูงที่
อีกแล้วที่สูงที่ต่ำอีกแล้วมันฮิตเหรอวะอันเนี้ย Free Fire ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> ไปต่อกันเลยดีกว่าพี่อยากดูเร็วๆกว่านี้แบบ <coughs> รีบพอดีพี่รีบพี่ปวดฉี่อ่ะน้องเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่าเลยสักสี่กดไลค์จากน้องชัยนทิพย์อ๋อ ชัยชินทิพย์กูดูจากแบบที่มันเบอร์ตอนนี้แล้วกูดูทรงแล้วแบบอีกแล้วพวกนี้ชอบส่งอะไรไร้สาระมา อยากเป็นแมวกันละสิพวกมึง ฮะ ไปกันต่อเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ก็เพราะมาเชื่อใจทุกอย่างต่อไปเป็นน้องตึงๆเลยท่านชนะทิพย์นะครับผมไปดูกัน let's go เฮ้ย เตะบอลโชว์แบบโรนัลโดแล้วกูติดลิขสิทธิ์ไปหรือยังเนี่ยกูลืมเรื่องลิขสิทธิ์เลยโหล โอ้ย โอ้โห คุกคุก คุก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 เลยอะตอนเนี้ย พี่เข้าใจอะไอคนส่งมาก็น่าจะประมาณ11 12 ขวบอะพี่ก็เข้าใจน้อง ฮะ <coughs> ไปต่อเลยโอ้โหทุกคนพี่เห็นโปรไฟล์นี้แล้วพี่ให้เป็น MVP เลยเอาไปเลย10 ดาวเดี๋ยวพี่แจกดาวเลยคลิปไหนดีพี่แจกดาวดีไหมทุกคนพี่ว่าคลิปนี้10 ดาวจากน้องอนุสรณ์ถ้าพูดถึงสาวสวยเซ็กซี่หุ่นดีต้องคนนี้ครับแซ่บอีหลีพี่เชื่อ ใจละลายเลยอ่ะทุกคน โอ้โหดูดิครับดูนมนี่ <laughs> ตูดอย่างเด้งอ่ะ เกินไปหรือเปล่าน้องคนเนี้ยน้องตุงตุงอ่ะ ว่าแหละ เอาไปเลย10 ดาว เกินไปหรือเปล่าวะ ไลค์ไม่ถึงนะ ไลค์ไม่ถึงนะแต่ทำไมหรอ
Wow.
ปวดฉี่ ไม่ใช่ไม่ห้ามกันเลยนะพวกมึงไปต่อทุกคนต่อไปจากน้องดาวลุงมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ27กดไลค์นะครับเริ่ม let's go เตะบอลเก่งเชียว
Wow.
ไปกันต่อดีกว่าทุกคนไปกันต่อดีกว่าทุกคนเหงื่อแตกว่ะโอ้ยอยากอย่างอื่นแตกว่ะหัวไม่ใช่เลยหรอก <laughs> เฮ้ยเอาแบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยไปต่อ let's go แฟชั่นสไตล์ท่าน BIKII ต่อไปน้องภูวิทย์นะครับผมแฟนผมน่าจะสุดในมือถือหญิงแล้วครับนี่เรื่องฝีมือเหรอไหนดูหน่อยนะน้อง เปิด test stupid again โง่อีกครั้งอย่างเงี้ยเหรอ เบิ้มผู้หญิงจริงเหรอเนี่ย จริงป้าถ้าผู้หญิงเนี่ยเอามาเลยพี่พาไปออกคลิปเอาเปล่าพี่อยากดูว่าผู้หญิงเนี่ยจะสามารถชนะผู้ชายได้หรือเปล่าเองว่าไงวะเอาแฟนเองมา ถ้าผู้หญิงจริงอ่ะทักมาน้องแต่ถ้าไม่จริงอ่ะผู้หญิงปลอมอ่ะกระเทยมี กระจู่เป้าแบบถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าผู้หญิงก็ทักมา ไปต่อ let's go คลิปต่อไปเฮ้ยเกินไปเป้าน้องกาเลสผู้หญิงเล่นในมือถือค่ะ121กดไลค์เยอะที่สุดตั้งแต่เลื่อนมาเลยนะ อันนี้โชว์ตึงหรือเปล่าโชว์ฝีมือเหรอ แต่เพลงติดลิขสิทธิ์แน่ๆตอนนี้ดูทรงละ ปั๊บปั๊บเมื่อกี้ติดตัวหนึ่งทีหัวแตกเฮ้ย โทรศัพท์ด้วยเหรอ โอ้ยโทรศัพท์ด้วยตึงไปเป้าเนี่ยเอาไอ้คนเมื่อกี้ที่ว่าตึงๆมาเจอกับคนนี้เอาเป้าพี่จัดให้เลยใครอยากดูมั่งกดไลค์กดคอมเมนต์มาบอกว่าอยากดู11สาวสาว อยากดูสาวๆ11กันคอมเมนต์มาพี่จัดให้ ถ้ามีคนคอมเมนต์บอกเยอะๆหน่อยพี่จัดให้เลยเตรียมตัวมา let's go นะทุกคนต่อไปน้องณัฐภูมิครับลูกพี่ผมตึงสุดแล้วครับผู้หญิงมือถือหัวแคนเฮ้ามีแต่คนตึงๆมาสงสัยต้องได้11กันละมั้ง ไหนดูเด้33เฮ้ยบิดด้วยบิดตั้งไอ้ด้วยโทรศัพท์ด้วยว่ะ สามหัวหรือเปล่า เฮ้ยเพลงอลังการดีแท้เฮ้ยเฮ้ยโดดติดไอวอลนะเราเบ้มนี้ล่วงล้มไปกอง เบ้มไหมไททันหัวแตกไปดีเฮ้ยเอาว่ะพี่ว่าพี่ได้ตี้แต่พี่ได้ตี้ผู้หญิงเอามาใส่กันแล้วว่ะเฮ้ยพี่ว่าพี่ได้แล้วเดี๋ยวมันมีแน่นอนศึก1-1สาวๆของพี่เนี่ยมีเยอะเลยนะแบบไลฟ์กด3แต่ว่าใจกดดูนะครับ โอเคทุกคนมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าให้12กดไลค์ตึงไปเปล่า ยืนตรงไม่ได้เลยลิขสิทธิ์มาเลยอย่างเงี้ยลิขสิทธิ์โดนเลย เก็บทรงไม่ค่อยอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไปคลิปต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปน้องอิสรายุทธนะครับ27กดไลค์ let's go ขอตึงๆต่อยเปี้ยง ปากชมพูเชียวนะหล่อน เอ้ย ขนตายาวเชียวนะหล่อนนะ สนใจหรือเปล่า สนใจพี่หรือเปล่าน้อง นี่ไว้หนวดจิ้มเบาๆอันน่ะ ไอ้นี่เกิดแล้วสเปคพี่เลยนะคนเมื่อกี้เนี่ย <coughs> ติดต่อพี่หลังไมค์ได้นะอยากได้แบบคนเลี้ยงดูหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ที่ชอบนักแหละอะไรแบบนี้ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา <coughs> ไปต่อกัน let's go กดไลค์ไม่มี แต่ขอดูสักที
Wow.
เฮ้ยพวกเองเนี่ยไอ้พวกเด็กๆพวกเนี้ยพี่ว่ามันก็มึนเกินบอกว่าให้เอาคนเล่น Free Fire มาพวกเองก็เอาโอ้โหนักมวยปล้ำเอาอะไรมาแบบเยอะเกินไปเปล่าโห ไร้สาระบอกแล้วว่าคอนเทนต์นี้พี่แบบฝืนใจทำเลยนะครับเพราะว่าแบบเห็นไหมพี่ว่าแล้วน้องๆทุกคนก็ต้องเกรียนพี่เอาตลกมาบ้างล่ะเอานักมวยปล้ำมาบ้างล่ะเอาแบบเตะบอลเอายกน้ำหนักเอาว่ายนะเอาอะไรเอาโหเอาอะไรมากันก็ไม่รู้นะครับพี่ก็ว่าแล้วคอนเทนต์นี้มันก็โหเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันครับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่านะทุกคนน่าจะหมดแล้วไป โอ้โหสเปคเลยคนสุดท้ายเนี่ย โดนใจวัยรุ่น <coughs> โดนใจเลยโดนใจเลยสวยเลยสวยเลยอันเนี้ยสวย ขาวจั๊วขาวจั๊ว ว้าล่ะเซ็กซี่ด้วย ตัวตึง Free Fire นะเนี่ยตัวตึง Free Fire ทุกคนว่าไงอะแฮม แฮม ต้องอวยก่อนต้องอวยก่อนเดี๋ยวมันเดินมาตบกันโลกเอา สวยเลยสวยเลยนี่โอ้โห 1,000 ซีซีนึกว่ามอเตอร์ไซค์ โอเคก็ แหม เลิศเลิศเลิศ โอเคนะครับน้องๆทุกคนก็เป็นคลิปที่แบบพี่แบบหนักใจที่จะต้องอยากทำจริงๆนะครับทำไปก็แบบเครียดไปแบบอะไรพี่ต้องมานั่งดูอะไรเนี่ย ดี ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะพอใจแล้วก็ชอบก็อย่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่นะครับตัวใหญ่ๆกระทืบลงไปแรงๆเลยนะทุกคนนะโอเคป้าถ้าแบบอยากมี EP 2 ก็ต้องแบบยอดวิวก็ต้องเวอร์กว่าอันอื่นหน่อยถ้ามันไม่เวอร์ก็ bye bye ไม่มีอีกเลยละกันอะไรแบบนี้ก็ถ้าชอบใครอะไรอย่างนี้ก็ไปติดตามเอานะครับช่องมีให้อยู่แล้วแปะแปะแปะกันไว้ในคอมเมนต์นี้นะครับรวมแล้วรวมเลยอยู่ในเนี้ยทุกอย่างเลยเข้ามาค้นมาสืบกันเอาหน้าเฟซพี่นะครับก็ขอบคุณมากครับน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับอะไรทำไปดีไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบก็สนับสนุนพี่ต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์บอกไว้เดี๋ยวพี่ไปตามอ่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย